จกปาก ลึงเปื่อยหมดแล้วครับ ออกแรงมาก แต่ ก็ยังคุยรู้เรื่องครับนี่กินหญ้า กดลักเรียบร้อยกดขี้เรียบร้อย เข้าได้ครับคุยกันยุงรู้เรื่องอยู่ครับ ไม่ดื้อ จับกันมาสามสิบปียังไม่เคย ออกอาการให้เห็นว่าจะทำใส่เลย ยังปกติ แต่ลึงลึง เปื่อยหมด นะครับ อาหารการกินเพียบ เต็มที่เลยคุณตา โอเคครับผม